พูดถึงความสุขที่ใครๆก็อยากมีนะคะ นั่นก็คือการที่ได้มีพื้นที่ส่วนตัวที่น่าอยู่ แล้ววันนี้ค่ะปุ่นก็ได้เจอพื้นที่ส่วนตัวที่ทำให้ปุ่นเนี่ยมีความสุขมากๆ กับที่ TC Green Condominium พระรามเก้าที่นี่นั่นเองค่ะ เพราะด้วยคอนเซปต์ที่เขาต้องการยกระดับชีวิตคนเมืองอย่างเราให้ได้สัมผัสกับธรรมชาติมากขึ้น บนเนื้อที่กว่า สิบหก ไร่ พร้อมแนวคิดการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพื่อโลกที่น่าอยู่นั่นเองค่ะ เวลาเหนื่อยๆมาเจอกับบรรยากาศแบบนี้ก็ผ่อนคลายไปได้เยอะเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้นะคะ ภายในของแต่ละห้องก็ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับการใช้งาน และก็สามารถรับแสงแดดจากธรรมชาติยามเช้าได้อย่างเหมาะเจาะลงตัวอีกด้วยค่ะ ใครที่กำลังมองหาคอนโดสวยๆ บรรยากาศดีๆ ต้องที่นี่เลยค่ะ TC Green Condominium พระรามเก้า จะแวะเข้ามาดูโครงการหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรเลยค่ะ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า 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 หรือตามรายละเอียดที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ